สวัสดีครับผม ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับกับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ สีอะไรเอ่ยส้มๆนะครับผม สีส้มเอ๊ะไก่แจ้สีส้มมีหรือเปล่านะฮะ อ่า <laughs> น่ารักกันเลยนะครับอันนี้ก็เกือบสามเดือนแล้วนะฮะสองเดือนครึ่งบวกๆแล้ว นะฮะ อันนี้เพศเมียนะเพศเมียนี่หน้าตาโอ้โหหน้าตาผิวพรรณนะครับขาวนวลสวยกันเลย เอ๊ะ อันนี้ล่ะเอ๊ะหงอนใหญ่ๆนะเพศผู้ละมั้ง <laughs> ครับอันนี้ก็เพศผู้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่า ทองนะครับผม ไก่แจ้สีทองนะเขาเรียกบอกว่าทองหางดำนะครับเพราะถ้าสีขาวหางดำเนี่ยเขายังเรียกสีขาวหางดำเลยนะ อันนี้ก็สีทองนะครับอ่ะทองอ่ะหางดำกับหางดำนะฮะ สีทองนะครับออกสีส้มๆเหลืองๆนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับสีนวลแฉ่งเลยนะครับ เป็นสีเหลืองอมครีมนะฮะเพศเมียนะครับผม ก็เป็นเลี้ยงเล่นนะครับแต่ว่า แหม่อุดมไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับผมสำหรับสีนี้นี่ขอเลยขอเลยบอกเขาบอกเลยนะฮะดูขานะฮะอันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงเล่นนะครับผมนี่นะดูหน้าตา กินเก่งนะครับแหมเพื่อนๆคงเลี้ยงไหวหรือเปล่าไม่ไหวแน่เลยนะครับ อือหือกินวันละสามมื้อนะฮะอือหือกระเพาะตุงกระเพาะตุง โอเคนะ